แบบนี้ไคแน่พี่น้องคะ มาเบิ่งนำป้าแก้วแน่ ออกแบบนี้ก็ยังชื่นใจหน่อยค่ะ ออกเต็มต้นอยู่พี่น้องต้นนี่แหม เนี่ย ป้าแก้วอยากให้ออกแบบนี้พี่น้องป้าแก้วจั่งสิเฮ็ดง่าย ถ้าออกต้นละงาสองงานะมาเฮ็ดยากพี่น้องพู้นน่ะเอ้ย ออกแบบนี้แหมไคแน่พู้นน่ะ อย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อย คันออกต้นละงาสองงานี่ปวดหัวตึ๊บเลยล่ะคนเฮ็ดนี่พี่น้องคะ พู้นเห็นบ่ จั่งซี้ไคแน่เนาะ พู้นน่ะ อยากออกแล้วพี่น้องแต่ว่าอากาศบ่ให้ยังยังบ่แล้งดีพี่น้องคะเนี่ยเห็นบ่ ถ้าแล้งดีนี่โอ้ย ถ้าออกเต็มต้นมันก็เฮ็ดง่ายรุ่นเดียวจบ ถ้าออกบ่พร้อมกันกับป้าแก้วก็ปวดหัวตึบคือกันล่ะค่ะพี่น้องคะ เนี่ย ถ้าออกแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อยเนาะนี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง ออกดีอยู่นี่งานี่งาใหญ่ๆนี่ ป้าแก้วว่าสิซ้ำสารอีกเทื่อหนึ่งนี่ แต่ว่าออกแบบนี้บ่ค่อยโอเคพี่น้องนี่ออกแบบนำกิ่งน้อยๆจั่งซี้ป้าแก้วบ่เอา เอาแต่ตามกิ่งใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องคะ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ออกเบิดเต็มงาเต็มงาจั่งซี้ก็ไคแหน่นี่เห็นบ่ อย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อยนี่ ต้นพู้นก็ออกพี่น้องคะ แต่ว่าถ้าอยากให้ออกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งสิไคแหน่ เฮ็ดง่ายแหน่พี่น้องคันซั้นป้าแก้วย่าง แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็ปวดหัวตึบคือกันล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าออกบ่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ดอกทุเรียนค่ะ ปีสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะปีหน้าพี่น้อง นี่ล่ะเดี๋ยวมาลุ้นกับป้าแก้วว่าสิออกดีส่ำใดปีนี้พี่น้องค่ะ